คือลำนี่ล่ะลำม่วนบ่ม่วนก็ตามหน้าที่ก็ต้องลำ ม่วนบ่ม่วนก็ตามหัวมัน
โอ้เว้าอันนี้เว้าใส่อ้ายติ
สิมันเป็นเสียงเนี่ย บ่ความจริงมันถือไผก็ตามหัวมันดอกเนาะ ไผก็
เอาอ้ายโศกม่วนอยู่เด้ล่ะคนในไห้น้ำอยู่
แม่น
อ๋อปานปาน โอ้ยปล่อยพี่ไปสะเดิดน้อง ทุกทุกอย่างลืมมันสาโอ้ยอ้ายปวดหัวอีหลีนี่กินตื่นตั้งแต่นอนตื่นเลยตื่น11 โมงอยู่บุรีรัมย์ก็คือมื้อคืนนี่ แต่อ้ายก็บ่ได้โพสต์เนาะแต่ว่ามันผ่านมาแล้วเว้าได้ เมื่อวานนี่เขาเล่นเมื่อคืนนี่เมื่อคืนวานนี่เขาเล่นอยู่หนองกีแม่นบ่ก็นอนอยู่หนองกีที่พักเปิดห้องอยู่หนองกีแล้วที่นี่ที่แรกก็คือมื้อพอดีมื้อวานนี่เขาหยุดเนาะก็เลยแบบนอนอยู่หันต่อขี้คร้านมาหาห้องพักใหม่ ตื่น11 โมงมื้อเช้านี่ ปวดหัวเลยตาลายแบบคือไมเกรน
เอาเป็นลายตาได้ยังไง เพียงอันจะว่าเอาเป็นโรคอิหยังคือ
พวกเจ้าเห็นอ้ายบ่
เห็นหางพ่อมั่วๆเนี่ย ย่างไปก็วิ่นวิ่นเบิ่งเบิ่งเป็นเอาก็เป็นจังซี่ก็ได้ว่า ก็เลยจังว่านอนล่ะเปล่าแจ้งตัวแล้วก็นอน
อาจจะไปตรวจร่างกายอยู่ เป็นยังไงบุเป็นคือ
มัน คือพ่อเป็นไหมคือพ่อเพชรราชวราชไหม แล้วบ่เห็นหงไหม
สุดยอดครับยายหวึง2 ทุ่มแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วเสร็จผมมาศิลปินรุ่นหลังๆเอายายหวึงเป็นแบบโอ้ยขันใดคือยายหวึงนี่หัวหน้าสำบายปานหมาเลย อีหลีสิบ่ได้ห่วงแล้วทีนี้ถ้าคนทำแบบเนี้ยคือเขาเห็นความพร้อมแล้วเนี่ย เราก็ไว้วางใจนะแบบเขาสิให้โอกาสหรือสิให้ทำหน้าที่อหย่างสิเขาก็บ่ได้ขึ้นยากไหมเขาก็คิดว่าเขาต้องพร้อมอยู่แล้ว หาละคนมาสั่น บ่แม่นว่าผู้งามเด้ บ่แม่นว่าผู้ดีผู้หล่อเด้แต่ว่าหั้งบ่มีความเตรียมพร้อม3 ทุ่มเขาเจ้ามาเปิดงานจังรูปลอยๆเอาหน้า สดขึ้นไปคิดว่าเจ้าของผู้ดีคักจั่งใดบุเนาะ
พอทั้งที่อันฮอดเจ้าของสิขึ้นไปอันนี้อันใส่สูทบ่ใส่จ้างบ่ใส่ไว้คือว่าหาเที่ยสิแตกสิหยังเฮ็ดจังไดแหม
เออ
แต่ยามมันก็ต้องเฮาจะอันเฮาสิขึ้นไปจังซี่ก็เฮาก็ย่างไปเพียไว้เออเขาสิลงมาตอนนี้ซั่นเฮาก็ขึ้นไปเพียไว้เลยไปถ่าอยู่หั่น
อืม อืม
บ่แม่นว่าอันฮอดจังที่เรียนมาหาไม้เรียนขึ้นไปบาดหาเที่ยไปของเที่ยลมหาเที่ยอันเกิดผ้าลม
อืม ทางเทียบัดนี้ไม่บ่เห็นเนี่ยไปขอเฮาดิเฮาเตรียมค่อยเข้าใจเจ้าอยู่
เฮ็ดจังได เออ
ยายบึงเราสิเป็นคนเตรียมพร้อมเราสิหาไม้เราสิถือขึ้นไปพร้อมเลยแต่ว่ามันเห็นซุ่มเด็กน้อยแล่นขึ้นไปสิร้องเพลงบ่มีไม้ไปขอเรา
อัน เฮาก็ลงมาเอาอีกคือเก่าเฮาก็แฮงย่างยากเฮาก็ได้เป็นผู้ลงมาเอา
เราก็บ่อยากให้ เออค่อยเข้าใจเจ้าอยู่จุดนี้
แล้วเหลียวเบิ่งแล้วโอ้กูมันคือ ตัวว่าภาษาลำตำหนิมันก็นั่นเนาะกูลำมา51 ปีแล้วว่าซั่นเนาะ ไม่ได้มาหยาดไม่กูจักเทียว่าซั่นเนาะ
เจ้าของบ่สแตนบายเนาะ
ที่ขึ้นไปอัน ผู้ลางคนอันสิเต้ยจากก็อันเจ้าของสิเต้ยผู้นั้นเต้ยลงปั๊บเจ้าของสิเต้ยจังบ่ทันได้ถือไม้อยู่นี่สิก็มี เฮาบันจักสิว่าจังไดเนาะ
สิว่าหัวหน้า
เดี๋ยวไปไม่ไปถวายซั่น
มีข่อยกับเจ้ากับ
ทำน้องกัน
เล็กนิลวันล่ะเฝ้า
เรียกได้ว่าหนึ่งแจ้งเดียวเลยเรียกนี่ละว่าหนาเป็นตัวอย่างอยู่
เราสิเป็นคนนั่นพี่เล็กเราสิเป็นคนสแตนบายตัวบ่ทันคือหาละคนอันนี้บ่แม่นว่าวงเฮาดอกวงเฮาก็พอไข่แน่อยู่ดอกอันซุ่มโตล่ำนี่แต่ว่าโตเด็กน้อยก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไป ตั้งแต่ วง เฮาเคยอยู่จังซี่เนาะ เพลงขึ้นแล้วจังซี่บ่ทันได้ใส่สูทอยู่แลนไปบัดนี้ บ่สแตนบาย
อันว่าแม่นอันนั้นเด้ ว่าแม่นเจ็บท้องปวดหัวเด้ว่าแม่นปวดฉี่ปวดเหี่ยวเด้
เป็นนิสัย
เคลียร์โทรศัพท์ มันเป็นใจมันเป็นสันดาน
บัดนี้ออกไปลงเพลงติบัดนี้
ออกไปบันลงหน้าลงหลังได้บาดนี่ หวกหน้าหวกหลัง
อันนี้บ่แม่นเว้าขายหน้ากันแต่เดี๋ยวนี้เรา ก็ได้เป็นผู้บริหารเราก็เปลี่ยนแล้วล่ะเราก็พัฒนาแล้ว ผู้ใดฮู้บ่ แม่นจักรพันธ์ <laughs> คันมือใดบ่แลนนี่บ่แม่นแม่นจักรพันธ์แต่สมัยอยู่นำกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราดีแล้ว
แม่น
เว้าใหม่คือใหม่ซื่อ
เอาเพิ่น
แลนซุมื้อ
ม่วงเฮานี่ดีเหมือ ดีเหมือ
ดีหมดเลย
ดีหมดเลย
คอยบอกเอาลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่น
บอกได้สิ
เขาสิสัวเป่า
เขาสิเหยียบหัวที่จะนอนนางเขาก็ยืนแต่อันหอบของนักๆไปเขายามากเขาจังบ่หลีเขาเนาะ
แทนที่สิว่าพ่อให้ซอยบองสิกับบ่เด้ว่าที่เทิงตะเทิง
อันเฮา อันก็แม่นว่าให้ซอยดอกหลีกให้ระงับให้จักหน่อยแหน่ เฮาอันเทิงสิลมเทิงหนาของแหมเขาละอันย่างสง่าผ้าเผยไปอัน
ตำเข้าไป
ย่างไกลไปย่างอย่างงาฮะเผยย่างฮับไกลเข้าไปถือกินโตขิวตึงแหม
<laughs>
ป๊าดกะย้อนมาซั่นดอก
โอ
ทั้งกุยทั้งนิสัยบ่ผ่านก็มี
้ย ตกว่าครับ
อันน้ำนั่นไม่ใช่ว่าอาบเมื่อบ่แจ้งตัวว่าซั่นน้ำมันหน้าขาวก็ร้อนบาดย่างกายเฮาแม่ทำให้ขิวกระดอกกระเดียแท้
เอาโมเมนต์เขาบ่โพะน้ำหอมติ
บ่มันตั้งบ่อาบน้ำจักอาทิตย์แล้ว
<laughs> จะมันเว้าโพด
มันเป็นจริตนเจ้าภาพนะผู้เฮาก็เรื่องกินกันนี่ดอกแต่ว่าอดเอาต้องใจกับสมัครขึ้นไปแล้วไอ้ยังบ่ทันเศร้าอยู่เลย
โอ้ยเจ้าก็เว้าเกินไปเนาะ
สมัครกินคน บ่กินคนมันขิวแห้งอีหลีเลย
อันอ้ายนี่คิ้วบ่หึ่นบ่เดี๋ยวนี้
บ่หึ่นดอก
อ้ายหังกินยาหลายหังยันหมู่
มันบ่หึ่นดอกอายนั่นเพราะว่ามื้อนี้ลิลาสิเบิกเงิน
โอ้ยอย่ามาเบิกเถอะ ขอร้อง ช่วงนี้ให้อ้ายหมุนซะก่อน
บ่เบิก ให้อายหมุน บ่เบิกหลายดอกเบิก150,000
โอ้ยอย่ามาเบิกแสนหาทวึง
เอาเสียไปอันจ่ายค่ารถอีสม
โอ้ยโรตีสมก็ไปหาทางอื่นซื้อในเถาะคันบ่มี
เอาทางอื่นให้เขาแล้วสิ
อย่าซื้อเถาะ
เอาซื้อแล้ว
กูว่าสิไล่สดอารมณ์ดีๆมันบ่แม่นตัวเนี่ย
เอาว่าสิมายืมเงิน เบิกเงิน เบิกเงินนะครับเพราะสั่งอารมณ์ทางเพศถึงแต่ว่านี้
กำลังสิไล่สดดีๆนี่ไออารมณ์ดีๆขายบัตรบอกเพิ่นกดลิงก์
เอาพี่น้อง
เหมาเดือนพฤศจิกายน345 บาทมาแล้วแล้วก็วันที่1นี่เริ่มไล่แรกฟ้าวซื้อเด้อพี่น้องมีเวลาแค่2 มื้อมันสิบ่ทันเด้
กลับมาพี่น้องป้องไปกลับมาเบิ่งไลฟ์สดมาเบิ่งม่วนๆเบิ่งมาคนอันผู้เฒ่างามเด้อ เฒ่าจังได๋จังงามจังเด้อ มาพิจารณาช่วยกันเนี่ย กดไลค์กดแชร์กดเข้า มาเบิ่ง เป็นกำลังใจเป็นเอา FC เนี่ยอันว้ายข้อยเป็น FC เด้อข้อยเบิ่งเจ้าคู่มือเด้ออันย้ายไปปะนะเอากูเป็นไรไปเด้อ
เว้าไปเว้ามาแล้วสิมาเว้าเรื่องยืมเงินมีแต่ข่อยสิ
ไล่ลงรถละดิ
ไล่ลงรถเดี๋ยวนี้แล้ว
ไล่ลงรถบ่มีคอนเศร้าหาคอนบ่ได้กำได้ทองคำฝากใส่ นี่ว่าเสีย โอ้อันนี้สิก็เฮ็ดดีเท่าเนาะ
เอาแต่ข่อยก็บ่เคยเฮ็ดดอกแอนอรดีแล้วแต่งไว้ให้นี่เห็นบ่แล้วอ่านไว้มาให้
เนี่ย
บัดนี้ก็มันก็ต้องเฮ็ดเด้บัดนี้ ตะกี้เฮาก็มีแต่เอามือรีดแลดเอาแม่นบ่
เรียนเอามาจากการหน้าการหลังเนาะ
อันนี้เขามีแปรงมี ไม้กวาดมีหอดไม้กวาดบัดนี้เบิ่ง
พ้อยกับว่าพ้อยนะ
ฟอย พุ่นน่ะ
พ้อยกวดหน้า
ฟอยแม่ มื้อน่ะ
อุ้ยมาอ่อนแท้
อ่อน
นุ่มเนาะ
มันเหมาะกับหน้าเจ้านี่มันใส่รุ่นอ่อนๆจังซี่บ่ได้
มันใส่เตียงพุทธัดของน้ำบ่เด้อ
พี่น้องครับเดี๋ยวอันนี้ก็คือมาเชิญชวนทุกท่านที่เคย support เคยสนับสนุนเคยดูไลฟ์สดกันนะครับเราเปิดประตูเข้าสู่เหมาเหมาเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับไลฟ์แรกก็คือวันที่1นี้มีสคริปต์พิเศษด้วยแอนอรดีไม่ร้องลืมฮูดซิปแน่นอนครับหลายคนบอกว่าโอ้ยคือร้องแต่ลืมฮูดซิปแท้คือจริงๆแล้ว แต่ ผมยังร้องห่มสแบงมา10 กว่าปีแล้วเนาะคือเขาดังเพียงใดเขากับตอกย้ำเพลงนั่นแหละแต่ว่ารอบนี้มีเพลงใหม่หลายเพลงที่แอนอรดีจะร้องนะครับในไลฟ์สดนี้เลยวันที่1ที่จะถึงนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือซื้อเหมาเหมานะฮะก็จะได้ชมทั้งเดือนมีมากกว่า3 EP แน่นอนมีมากกว่า3รอบแน่นอนนะครับถ้าใครซื้อเหมาเหมา345 บาทนะครับแล้วก็ ถ้าใครไม่เหมาก็ซื้อเป็นรอบน่าจะ100กว่าบาทนะครับก็โอนเงินกดลิงก์ที่ปักหมุดสอบถามแอดมินก็ได้ว่าซื้อเฉพาะรอบวันที่1เท่าไหร่หรือซื้อเหมาทั้งเดือนเหมาทั้งเดือน345บาทนะครับแต่ว่าถ้าซื้อแค่รอบวันที่1พฤศจิกายนนี้มันเท่าไหร่เนี่ยต้องถามแอดมินนะแล้วค่อยโอนไปก็ได้นะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดครับผมตอนนี้เด้อเดี๋ยวมันสิบ่ทันเด้อมืออื่น
มื้ออื่น
ผู้ใดเขากลุ่มบ่ได้อีหลีทักมาเฟซส่วนตัวผมบ่ได้มืออื่นผมว่างแต่ว่ากันสิไปหาหมอล่ะ แต่ว่าพยายามก่อนกดลิงก์ที่ปักหมุดน่ะก่อน ทักไปแอดมินมันสิได้เข้ากลุ่มง่าย เพราะว่าระบบมันปกติแล้ว
โอ้ยทาแป้งเขา
เมาอยู่
ทาแป้งก็เป็นคุณลุนจังซั่น
เป็นคือบักแตงโมบ่
บัวมันเป็นเด้งๆเด้งๆก็จังบักแตงที่ข้นกวนไหม บักแตงกิงซุกที่ล้นกวนไหม
สู้แม่นบ่
เหลี่ยมเมาเมาแตงไข่อึ้งลึง
โอ้ หน้าอ้ายมันหนาคือเมลอนเนาะหน้าอ้ายหน้าเนื้อผิวหนาคืออ้ายหนาคือเมลอนบ่ เด้งดึงบ่
โอ้จะไม่หล่นนี่ยังเป็น <laughs> ไม่หล่น
เมลอนมันเป็นยังไงบ่ บักแตงจริงนั่นแหม
กับบักแตงล่ะมันสิสุกมันเหลี่ยม มันไม่หล่นเด้อ
<laughs> ยังบ่รู้จักอยู่ว่าเมลอนเนี่ยมื้อนี้อยู่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับบ้านท่าเสาตำบลเพชรละคร อำเภอหนองไผ่เข้าง่ายอยู่ครับรอบนี้กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เข้าเลย
สนาม
พี่น้องอย่ามาซ่าอีหวึงเดี๋ยวมันหล่อตะเบิกเงินผมนี่ หล่อตะเบิกเงินอาย
มื้อนี้ลงรถได้สิไปกินข้าวเขาเจ้าเรียนมาถ่ายรูปที่หาคน อาจารย์ว่าเบิกเงินได้ไปว่าซั่นเอา ก็เลย
อันเว้าอยู่นี่สิเบิกอีหลีติ
ก็มื้อรุ่นพุ่นล่ะ
แสนหายอีหลีเด้อ
แม่น
โอ้ยอย่าว่า
ปีใหม่ ปีใหม่พุ่น
ปีใหม่ขอเวลาปีใหม่ซะช่วงนี้อย่าฟ้าว
แต่ปีใหม่นั่นล่ะเว้าเรื่องเราปีใหม่เรื่องเพราะว่า
อ้ายถึงเงินเล็งอัน